วาเลนไทน์นี้มาดูกันค่ะว่าเราจะเอาใจน้องเหมียวของเรายังไงดี อันที่หนึ่งที่ควรมีนะคะ ก็คือการใช้เวลาร่วมกันค่ะ เพราะว่าแมวเนี่ยก็อยากใช้เวลาร่วมกับเรานะคะ เป็นการแสดงความรักร่วมกันนะคะ อันที่สองก็คือเราอาจจะให้ขนมแมวที่ปลอดภัยกับเขาได้นะคะสามก็คือมีการแปรงขนค่ะ เพราะว่าแมวเนี่ยชอบให้แปรงขนนะคะ หรือว่ามันจะเป็นการนวดผ่อนคลายของเขาก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแปรงขนเบาๆในจังหวะที่เหมาะสมนะคะ หรือว่าจะเป็นการนวดนะคะ แมวก็เหมือนคนเลยค่ะ ชอบนวดให้คลายกล้ามเนื้อนะคะ เราไม่ได้คาดหวังให้แมวมานวดให้เราอย่างเดียวเนาะ เราก็ต้องนวดให้เขาด้วย เขาก็จะทำหน้าฟินๆนะคะ หรือว่าการบอกรักเขาก็จัดที่นอนให้เขาก็ได้ค่ะ แมวเนี่ยชอบนอนที่สูง หรือว่าหาที่นอนที่แบบค่อนข้างแคบนิดนึง เพื่อให้เขาแบบรู้สึกถึงความเป็นส่วนตัวถ้าเขาแบบอยากจะเข้าไปนะคะ หรือว่าที่สูงเนี่ยก็จัดให้เขาได้ มันจะมีเปลที่เราวางติดกับกระจกอย่างเงี้ยค่ะ ให้เขาเห็นพวกนกที่มาเกาะตามกิ่งไม้เขาก็จะชอบมากนะคะ ต่อไปก็คือการเตรียมของเล่นให้เขาค่ะ ของเล่นก็ไม่จำเป็นต้องราคาแพงนะคะ อาจจะเป็นที่ลับเล็บธรรมชาติจากกล่องกระดาษแบบนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเขาชอบลับเล็บเนาะ มีพฤติกรรมที่ลับเล็บอยู่แล้ว หรือว่าอาจจะเป็นไม้ตกง่ายๆค่ะ เขาก็ชอบเช่นกันนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือการดูแลกระบะทรายค่ะ การดูแลกระบะทรายให้สะอาดเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะ เพราะว่าแมวเนี่ยเป็นสัตว์ที่รักสะอาดมากค่ะ ถ้ากระบะทรายที่เขาใช้ทุกวันเนี่ยสกปรก เขาก็จะไม่เข้าไปใช้นะคะ เขาสามารถอั้นปัสสาวะได้และอาจจะก่อให้เกิดโรคตามมาได้ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นวิธีเอาใจน้องเหมียวนะคะ ในวาเลนไทน์นี้ลองไปใช้กันดูค่ะ